พี่พี่ก้องห้วยไร่รู้ไหมหนูเป็นคนเกาหลี
ฮะ
หนูเป็นคนเกาหลี
คนเกาหลีเนี่ยเขาบอกเล่าจ้อย
อ๋อคนเกาหลีแท้ๆ
ๆอืมบอ มึงคนชัยภูมิน้อง
อ่ะพี่คะถ้าหนูไม่ใช่คนเกาหลีจริงๆหนูไม่หนูไม่พูดนะหนูก็พูดจริงๆพ่อแม่เกาหลีแท้
ชัยภูมิ
아니, 안녕하세요, 여러분. 저의 이름은 정한입니다. 저는 한국 사람입니다. 네.
เกาหลีหรือเปล่า
어, 진짜 한국 사람.
กูว่าเปลี่ยนสวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียนี่
อ่าภาษาคาเมหนูไม่ใช่คนคาเม
สวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียเจรอเดอร์
คนเกาหลีก็บอกอยู่ว่าเป็นคนเกาหลีไม่ใช่คนคาเมพี่ก้องห้วยไร่
เอ้า ว่าธรรมดานี่มันจักเบิดอันนี้
เออบอกเป็นคนเป็นคนเกาหลีค่ะพี่กอง บักจินน่ะรอรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวน้องช่วยแต่ว่าพี่
อันนี้ห้าหน้า
แม่นอีหยัง
เขาว่าห้าหน้ามัน
แม่นบอกแม่นแม่นข่อยซื้อฮาน่ะ แม่นแม่นแม่น นักร้องดัง
แต่บักกินเป็นบักผู้ชายแม่นบ่
บอ
บักจินเป็นผู้ชายแม่นบ่
เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายดิ บักจินมันเป็นบักบักบักจินรถแท้อะหำหำหำหน่อยหำหน่อยอ่ะบักหำหน่อยแม่น
โอ้เกาหลีปลอมกูบอกว่ามันบ่แม่น ตัวไปเฮ็ดงานอยู่
เหตุงาน
เกาหลีโดนแม่นบ่
ใครใครเหตุงานเกาหลี
เจ้า
คอยเป็นคนเกาหลีเด้อ
อ่ะเจ้าเราบอกคำว่า หมูหมึกกุ้งดู
หมูหมูกุ้ง
โอ้ชัยภูมิแบบนี้ ต้องมาตัวดอก
ต้องมาตรวจต่างๆเขาเป็นคนเกาหลีจริงๆกับบ่เชื่อโอ้ตายเร็ว
คุณนะมันบอกฮอตภาษาเหนือ ฟังภาษาเหนือภาษาใต้ ว่าเป็นคนตั้งไหนดอกเว้ย
บอกว่าเป็นคนเกาหลีค่ะเป็นคนเกาหลีจริงๆ진짜 한국 사람입니 다
ไอ้ฮานา
พี่ก้องห้วยไร่ถ้าพี่ก้องห้วยไร่ไม่เชื่อฮาน่านะฮาน่าฮาน่าขอให้พี่เล็กลง
คือเนี่ย จักเว้าเนี้ย
ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่เชื่อหนูว่าหนูเป็นคนเกาหลีหนูขอให้พี่เล็กลง